สวัสดีครับ จาก CarShopThailand นะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ประกอบลำโพง พื้นๆนะ จากลูกค้าสอบถามมากันเยอะว่าอยากประกอบลำโพงเองแต่เครื่องไม้เครื่องมือ ดูจากหลายๆคลิปแล้วนี่กลัวจะทำไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องจักรทำนะวันนี้ก็จะมาแนะนำคลิปบ้านๆนะครับ10 นาทีก็ทำเป็นนะครับ ช่างดอยเขาบอกมาแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเลยนะ ผมแนะนำชุดของเหลวก่อนนะครับของเหลวที่จำเป็นต้องใช้นะครับคือถ้าเราไปประกอบแบบบ้านๆแบบว่าแบบชุดประหยัด อยากทำเองทุกขั้นตอนนะ ก็จะต้องลงทุน พวกน้ำยาพวกอะไรพวกนี้หน่อยนะหรือว่าถ้าเราอยากไปประกอบชุดอ่อน คือให้ทางโรงงานหรือว่าทางร้าน ที่จำหน่ายอุปกรณ์ประกอบชุดล่างให้นะฮะเราก็จะทุ่น อะไรบางตัวไปนะครับ แต่ผมจะแนะนำเลยนะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่เราจะ เริ่มประกอบเองบางท่านก็พอมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ บ้านอยู่แล้วก็เอามาใช้ ชุดนี้จะลำบากนิดหนึ่งคือที่แม่เหล็กชาร์จมาแล้วนะการทำงานก็จะลำบากช่วงแรกแต่ว่าถ้าเป็นชุดเล็กๆนะชุด6นิ้ว8นิ้วก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นชุดซับนะครับก็จะเสี่ยงกับการหนีบมือนิดหนึ่งนะแต่ถ้าลูกค้าประกอบเองก็ผมจะมาแนะนำว่าถ้าแม่เหล็กชาร์จไปแล้ว เราจะทำเองทุกขั้นตอนนี้เราจะทำยังไงนะชุดแรกก่อนนะผมจะมาแนะนำเรื่องของเหลวก่อนของเหลวก็1ที่ต้องใช้นะครับกาวแม่เหล็กกาวแม่เหล็กก็น่าจะเห็นหลายๆคลิปแล้วการทำงานนะเป็นกาว AB นะสีเขียวกับสีแดงชุดที่2นะฮะก็จะเป็นกาวดำนะครับกาวดำนี้ ก็คงจะเห็นหลายๆคลิปนะครับ ชุดที่3นะก็จะเป็นกาวอีม็อกซี่นะกาวอีม็อกซี่ทางร้านจำหน่ายเขาก็จะมี2แบบแบบเกาหลีแบบเกาหลีก็คือบางคนก็เรียกกาวแม็กบอลนะตัวนี้จะเป็นสีเหลืองกับสีดำตัวนี้ชนิดแห้งเร็วนะชุดนี้ก็เป็นชุดกาวอีม็อกซี่เหมือนกันนะจะเป็นสีน้ำตาลกับสีใสนะตัวนี้เป็นชนิดแห้งช้านะครับตัวนี้ก็เป็น กาวร้อนนะกาวร้อนเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราประกอบจริงก็ เราจำเป็นต้องใช้นะครับครับอุปกรณ์ของเหลวที่แนะนำไปแล้วนะครับก็มีตามที่ ผมหมุนให้ดูนะ ก็มีกาวดำกาวแม่เหล็กกาวอีบ็อกซี่ชนิดแห้งช้าแล้วก็ อีบ็อกซี่ชนิดแห้งเร็วแล้วก็กาวร้อน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปแนะนำ จิ๊กวอยจิ๊กแหวนจิ๊กแม่เหล็กกันต่อเลยนะสำหรับ มือใหม่ฝึกทำลำโพง คนงบน้อยนะ ชุดที่2นะครับชุดที่จะมาประกอบชุดแข็งนะครับก็มีจิ๊กวอยจิ๊กแหวนจิ๊กแม่เหล็กนะเดี๋ยวผมจะให้ช่างดอยหยิบให้ดูแต่ละชิ้นนะ จุดแรกก่อนก็คือเป็นจิ๊กแม่เหล็กนะที่เราต้องใช้ลงชุดล่างตัวแรกเลยนะ ตัวนี้จิ๊กแม่เหล็กนะจิ๊กแม่เหล็กก็ที่ผมเคยอธิบายนะจิ๊กแม่เหล็กก็ จะมีเบอร์บอกด้านหลังของจิ๊กนะฮะ ที่ก้นจิ๊กนะ ที่ว่าจุดแรกก็ถ้าเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง25ก็คือใส่รูในที่โยก25มิลนะ ก็จะมี25 32ก็เหมือนที่ผมเคยอธิบายนะจะไม่อธิบายซ้ำ ชุดที่2ก็เป็น จิ๊กแหวนนะที่เราต้องใช้ในการประกอบนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นจิ๊กวอยจิ๊กวอยก็พวกจิ๊กพวกนี้นะจะมีทุกขนาดนะก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้วอยเบอร์อะไรนะอุปกรณ์จิ๊กก็ต้องใช้ตามขนาดของวอยนะครับก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตะกั่วสำหรับเชื่อมนะครับก็เครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับคีมตัดกับคีมพันวอยนะตัวนี้ก็ เป็นรูปโค้งหน่อยนะถ้าเคยเห็นหลายๆคลิปนะชุดนี้ก็จำเป็นต้องใช้ แต่เครื่องมือพวกนี้นะหาซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์ได้หมดทุกเจ้านะครับถ้าเขาเอามาขายนะ ถ้าไม่มีก็คือเขาไม่ได้เอามาขายนะครับเครื่องมือชุดสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกขั้นตอนการประกอบนะก็มีสกัดนะครับสกัดแล้วก็ ไขควงปากแบนปากแฉกแล้วก็ค้อน ตัวนี้สำหรับว่าเริ่มประกอบ งบน้อยแล้วก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ หลังจากตอก แหวนกับเฟรมแล้วนะเครื่องมือบ้านๆนะเราก็ มาตอก ตัว terminal กันต่อนะ ตัว terminal ก็ใช้เหล็กนะใช้เหล็กมีหัวแหลมๆหน่อยแล้วก็กับค้อนนะอุปกรณ์บ้านๆเหมือนกันสำหรับช่างที่ อยากประกอบลำโพงเองแล้วก็ไม่มีงบนะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ ครับทำไม่ยากนะครับ คลิปนี้ก็จะแนะนำ อุปกรณ์บ้านๆมาเอามาทำลำโพง เดี๋ยวเราไปต่อด้วยการตอก terminal กับเฟรมนะ ขั้นแรกนะครับเราก็เอาตัว terminal นะมาวางบนทีโยกที่เราจะใช้งานนะหรือเราจะไปวาง ที่แข็งๆพื้นแข็งๆก็ได้นะเดี๋ยวเราก็เอาเฟรมมาสวมตัว terminal เลยนะครับสวมให้มันตรงรูนะนะเราสวมแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ผมให้เอาเหล็กกับค้อนให้ดูนะก็เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กเนี่ยมาจิ้มที่ปาก terminal นะ ตอนนี้เราจิ้มลงไปแล้วนะ จิ้มที่ปาก terminal แล้วนะเดี๋ยวเราก็ใช้ค้อนตีเลยนะตีเพื่อให้ตัว ปาก terminal บานนะ เราก็เอาค้อนตีเลยนะครับตีให้ปาก terminal มันบาน นี่หลังจากที่ว่า ตอก terminal เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนะครับ นี่คือที่ ตอก terminal เสร็จไปแล้วนะพอเห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเห็นนะครับจากใช้เครื่องมือบ้านๆตอกนะใช้ไขควงปากแฉกก็ได้นะครับโดยที่ว่าเราไม่มีงบซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะแต่อยากประกอบลำโพงเป็น คือถ้าลูกค้าอยากประกอบเองตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะปกติแม่เหล็กโดยทั่วไปที่มาจากโรงงานนะเขาจะไม่ชาร์จมา เดี๋ยวผมให้ช่างเขาแตะให้ดูนะก้อนที่ไม่ชาร์จนะครับ จะไม่เกิดการดูดนะ แล้วอีกก้อนหนึ่งที่ชาร์จแล้วนะ นี่แม่เหล็กที่ชาร์จแล้ว กับฝั่งซ้ายยังไม่ชาร์จนะทีนี้ถ้าเราจะประกอบตั้งแต่เริ่มต้นโดยที่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือบ้านๆที่เรามีอยู่นะเราก็ต้องซื้อแม่เหล็กที่ชาร์จแล้วไปเริ่มทำงานเดี๋ยวผมจะมาแนะนำสาธิตการทำงานที่เอาแม่เหล็กชาร์จแล้วไปประกอบนะความยากง่ายมันจะต่างกันยังไงนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะอุปกรณ์ที่ใช้ชุดแรกเลยนะครับเราต้องมีจิ๊กแม่เหล็กนะครับตัวนี้จะประกอบ6นิ้ววอ25 มิลรูในแม่เหล็ก32 มิลนะแม่เหล็ก100คูณ20คูณก็คือความหนา20นะรูใน32เราเริ่มประกอบชุดล่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะอุปกรณ์ที่เรามีต้องมีจิ๊กแม่เหล็กจิ๊กแหวนแล้วก็จิ๊กวอยขั้นแรกเลยเริ่มจิ๊กแม่เหล็กก่อนเลยนะครับหลังจากวางจิ๊กแล้วเราก็เอาแม่เหล็กที่ชาร์จแล้วมาวางนะขั้นตอนนี้มันจะทำงานยากนิดหนึ่งเพราะว่าแม่เหล็กชาร์จมาแล้วนะจุดแรกเลยเราก็ลงกาวแม่เหล็กนะครับ ลูกค้าก็ต้องมีกาวแม่เหล็กนะกาวแม่เหล็กก็กาว AB เราลงกาว สีเขียวก่อนนะแล้วก็ลงตามด้วยสีแดง นี่นะครับชุดกาวที่เราต้องซื้อนะถ้าเราเริ่มไปประกอบนะชุดนี้เป็นชุดกาวแม่เหล็ก AB โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงทีโยกเลยนะทีโยกต้องค่อยๆลงนะเพราะตัวนี้แม่เหล็กชาร์จมาแล้วนะผมจะบอกวิธีการลงทีโยกนะลูกค้าต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ เราเริ่มลงกันเลยนะ นี่ลงชุดล่างนะอุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับที่เราต้องมีนะคือจิ๊กแหวน จิ๊กแหวนหลังจากเราลงทีโยกกับแม่เหล็กเสร็จนะ เดี๋ยวเรารอกาวแม่เหล็กแห้งเราก็ต้องมาใช้จิ๊กแหวนเพื่อลงแหวนกับเฟรมที่ทีโยกนะ จิ๊กแหวนนี้ก็ เป็นจิ๊กแหวน25 มิลนะ มีตั้งแต่25 มิลยัน 99.5 มิลนะครับตัวนี้แม่เหล็กชาร์จไปแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ประกอบ ชุดล่างทีโยกกับแม่เหล็กแล้วนะเดี๋ยวต่อไปเราก็ จะมาประกอบแหวนกับเฟรมนะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นจิ๊กแหวนแล้วนะเมื่อกี้จิ๊กแหวนที่ผมบอกครั้งแรกเลยนะเราก็มาลงกาวแม่เหล็กกันก่อนเลยครับ กาวแม่เหล็กก็ AB เหมือนเดิม ปกติเราลงแหวนเราก็ลงแบบปกติจะลงง่ายแต่ตัวนี้มันจะยากนิดหนึ่งเพราะว่าแม่เหล็กมันชาร์จมาแล้วนะ เราก็ต้องเอาจิ๊กสวมก่อนนะครับเราจิ๊กสวมกับแหวนก่อนนะปกติเราจะลงแหวนก่อนแล้วจิ๊กสวมทีหลังนะจิ๊กสวมกับแหวนแล้วก็เราก็ ค่อยๆนะครับเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เราต้องเล็งให้ดีนะเพราะว่าแม่เหล็กมันชาร์จมาแล้ว พอลงเข้าในร่องแหวนนะครับ ก็ หมุนเลยนะหมุนแม่เหล็กเลยเพื่อให้เนื้อกาวมันติดกันสนิทคนทำใหม่ๆก็ต้องระวังตรงนี้นะแต่มันก็ไม่ยากเพราะว่าแม่เหล็กมันก้อนไม่ใหญ่ใส่บ่อยๆก็ชำนาญ แต่ถ้าง่ายนะถ้าง่ายไม่อยากประกอบแม่เหล็กเองไม่อยากซื้อกาวแม่เหล็กไม่อยาก ซื้อจิ๊กแหวนไม่อยากซื้อจิ๊กแม่เหล็กนะเราก็ซื้อชุดสำเร็จรูปแบบนี้นะทางร้านเขาจะประกอบให้เสร็จเลยพร้อมชาร์จแม่เหล็กพร้อมตอก terminal นะแต่ว่าคนงบน้อยอยากลองเอาไปทำก็ ทำเองทุกขั้นตอนนะเพราะว่าปัญหาหลักๆของคนประกอบลำโพงนะส่วนมากจะไม่มีเครื่องชาร์จแม่เหล็กนะครับ จะกลัวเรื่องเครื่องชาร์จแม่เหล็กเพราะว่าเครื่องหนึ่งอาจจะ ต้นทุนสูงหน่อย แต่ว่าถึงไม่มีเครื่องชาร์จนะคุณงบน้อยก็ถ้าอยากประกอบก็เหมือนวิธีที่บอกนะครับ ก็ต้อง ให้ทางร้านชาร์จแม่เหล็กไปให้เลย แล้วเราก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่ม จิกแหวนจิกแม่เหล็กกาวแม่เหล็กนะครับ แต่ถ้า ให้ทางร้านประกอบเสร็จแล้วก็ไปประกอบชุดอ่อนก็ เราก็ตัดงบตรงนี้ไปนะงบกาวแม่เหล็กจิกแหวน จิกแม่เหล็กเราก็ตัดไปเราก็ซื้อเฉพาะจิกวอยเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะก็หลังจากว่า กาวแม่เหล็กแห้งแล้วนะเราก็ถอดจิกแหวนออกนะครับก็ถึงขั้นตอนการตั้งวอยหลังจากที่เราถอดจิกแหวนแล้วนะครับเราก็มาถึงขั้นตอนการตั้งวอยจุดแรกก่อนนะครับเราก็เอาวอยสวมกับจิกวอย แล้วก็ใช้เวอร์เนียวัดนะฮะเมื่อกี้ลืมแนะนำอุปกรณ์เวอร์เนียไปอีกตัวหนึ่งนะเวอร์เนียตัวนี้นะครับเราหาซื้อทั่วไปนะใช้แบบพลาสติกก็ได้นะครับตาม Lazada มีขายอันหนึ่ง50-60 บาทหรือว่าถ้าเอาแข็งแรงหน่อยก็ซื้อตามร้านฮาร์ดแวร์นะเป็น มีเนียมนะก็จะทนหน่อย มันก็มีหลายขนาดนะสำหรับคนงบน้อยก็ซื้อแบบไม่ต้องมีตัวเลขก็ได้นะหรือว่าจะซื้อเป็นแบบดิจิตอลที่ร้านก็ใช้แบบธรรมดานะตัว100 กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็สึกหรอไปแล้วครับช่างไม่ค่อยรักษาก็เรามาวัดวอยก่อนนะวอยตอนนี้ตัวนี้ก็เป็นวอย 25.5 มิลนะฮะความสูงลวดครั้งแรกเลยนะผมจะมาแนะนำเรื่องการตั้งวอยนะแนะนำซ้ำอีกรอบหนึ่ง วอยตัวนี้ก็ความสูงลวด10 มิลนะ10 มิลแล้วก็เดี๋ยวเราไปวัดแหวนนะ แหวนตัวนี้นะครับหนา6 มิล6 มิลเราก็การตั้งไว้ก็เอาความสูงลวด นะครับความสูงลวด10 มิล ลบด้วยความหนาของแหวนนะไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางหรือซับนะ ก็เอามาลบกันเหลือเท่าไหร่เราก็หารด้วย2ใช้ตัวสับมือถือคำนวณก็ได้นะถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขเราคูณงบน้อยนะหลังจากหารออกมาเท่าไหร่แล้วนะเราก็ไปตั้งที่เวอร์เนียนะตั้งเสร็จเราก็ใช้ อีกด้านหนึ่งของเวอร์เนียนะ จิ้มลงไปเลยนะฮะจิ้มลงไปเลยนะ ช่างค่อยๆจิ้มให้เห็นแล้วนะครับจิ้มเสร็จก็ถอด วอยกับจิกออกมานะแล้วก็ พับลวดไว้หน่อยทีนี้เราก็มาสวม spider นะ ช่วงสวมเราต้องจับวอยกับจิกให้มันแน่นนะการมันเคลื่อนเพราะว่าเราตั้งไว้แล้วนะครับนี่นะครับคือเราตั้งไว้เสร็จแล้วนะ เราก็ไปวางที่ตัวลำโพงอีกทีนะเพื่อแต่งแล้วก็หมุนแต่งดูนะถ้ามันไม่มีปัญหาไม่ติดขัดอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวถึงขั้นตอน เราต้องลงกาวดำนะกาวดำกันอินบ็อกซี่ไหล เราลงกาวดำเลยนะเราลงกาวดำ บางท่านไม่ลงก็ได้นะแต่ว่าลง ถ้ามือใหม่นะผมแนะนำให้ลงกาวดำครับเพราะว่า บางทีบางเจ้ามือใหม่อินบ็อกซี่ยังไม่เซ็ตตัวแล้วก็ลงเลย อินบ็อกซี่ก็จะไหลลงทางร่อง spider นะก็จะทำให้วอยเสียต้องซื้อใหม่ หลังจากลงกาวดำเสร็จนะครับเราก็ลงกาวดำต่ออีกรอบหนึ่งนะเพื่อจะวาง spider มือใหม่ถ้าไม่มีแป้นหมุนก็ ค่อยๆหมุนกับ พื้นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องมีแป้นก็ได้นะครับ หลังจากลงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะถึง ขั้นตอนการเชื่อม หนวดกุ้งนะเรามาพันไว้กับสายหนวดกุ้งกันก่อนนะครับ การพันไว้กับหนวดกุ้งนะเหมือนที่บอกมันจะมีอยู่2วิธีวิธีที่ผมถ่ายให้ดูตัวนี้ก็คือวิธี Direct Coil นะ Direct Coil กับอีกวิธีหนึ่งเราเจาะโคนกระดาษแล้วก็ไปพันอีกทีหนึ่งนะช่างใหม่ดูก็ถนัดตรงไหนก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวนะผมจะส่องให้ดูนะที่พันเสร็จไปแล้วนะนี่นะครับคือพันเสร็จไปหนึ่งด้านแล้ว แต่วิธีแบบนี้นะที่ผมแนะนำนะครับ มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ก็ หนึ่ง ทำหัวเฟสปลั๊กก็สวยนะครับหัวเฟสปลั๊กก็สวยหรือว่า เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นลำโพงกันน้ำนะ ถ้าเรา พันแบบ direct coil นะมันจะทำงานสะดวกแล้วก็งานก็จะสวยแล้วก็ทำงานง่ายนะทำงานง่ายขึ้นนะ หลังจาก เสร็จแล้วนะครับนี่คือ direct เสร็จแล้วนะครับ นี่คือด้ามเหล็กนะด้ามเหล็กที่เราจะใช้ ดึงสายหนวดกุ้งนะเราก็หา เหล็กทั่วไปก็ได้หรือถ้าเพื่อนๆงบน้อย หาที่ไหนไม่ได้ก็ใช้ ด้ามคัตเตอร์ก็ได้นะ เดี๋ยวใช้งานยังไงเดี๋ยวก็ผมพาไปชมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการเชื่อม สายหนวดกุ้งนะ ก็คล้ายๆคลิปทุกครั้งนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปนี้ก็สำหรับคนงบน้อยก็แนะนำเครื่องมือแล้วก็บางอย่างที่ว่า ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรนะฮะ ก็ทุกคลิปที่บอกนะครับจะมีคลิป ทิปเทคนิคอยู่ในคลิปนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ เหล็กที่ผมแนะนำเมื่อกี้นะครับเราก็มาใช้สอดหนวดกุ้งตรงนี้นะเพื่อมาตั้ง ความโค้งของหนวดกุ้งนะตัวนี้ก็อย่าให้ตึงมากนะอย่าให้ตึงมากสายหนวดกุ้งนะเพราะถ้าตึงมากแล้ว เวลาหน้าดอกมันสะบัดนะ มันจะทำให้สายขาดก็มาเชื่อม terminal ต่อเลยนะเชื่อม terminal ต่อ ถึงขั้นตอนการเชื่อม terminal ก็สังเกตทุกครั้งนะขั้วบวกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเราตลอด หรือว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่มั่นใจกลัวลืมนะ ไอตัวขั้ว terminal นะมันจะมีอันเล็กอันใหญ่นะ อันเล็กอันใหญ่อันใหญ่ก็คือขั้วบวกนะครับ อันเล็กก็คือขั้วลบ หลังจากเชื่อมเสร็จแล้วนะก่อนที่เราจะลงอินบ็อกซี่ลงโคนกระดาษ เพื่อนๆก็ถ้าพอมีมิเตอร์นะก็เอามิเตอร์มาจิ้มดูก่อนว่าเชื่อม ติดกันหรือเปล่า ผมใช้อาศัยแบบเสียงนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีมิเตอร์คนงบน้อยเหมือนที่บอกคลิปนี้ทำสำหรับคนงบน้อยนะ เพื่อนก็หาถ่านนะถ่านทั่วไปนะถ่านไฟฉายอะไรก็ได้นะครับแล้วก็มาต่อบวกลบนะ แล้วก็จิ้มที่ขั้วนะจิ้มที่ขั้ว ถ้าหน้าดอกขยับก็คือว่าแสดงว่าเราเชื่อมติดหลังจากเชื่อมเสร็จแล้วนะเราก็ผสมอินบ็อกซี่ชุดนี้ก็เป็นชุดคนงบน้อยเหมือนกันถ้าเราพอมีงบเราก็หลังจากผสมแล้วเราก็ใส่ขวดนะแต่คนงบน้อยเราก็ทำเป็นกรวยกระดาษนะครับกรวยกระดาษเพื่อประหยัด หรือว่าจะใช้ถุงร้อนถุงพลาสติกก็ได้นะผสมกันเสร็จแล้วก็ใส่ในถุงแล้วก็ตัดปลายมันออกแล้วก็ถึงจะลงอินบ็อกซี่นะถึงขั้นตอนการลงนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีแป้นหมุนก็ ใช้แบบปกติก็ได้นะหมุนบนพื้นก็ได้นะ บางคนบอกทำไดเรกช้านะก็ถ้าเราทำบ่อยๆมันก็เร็วนะครับเร็วกว่าเจาะโคนกระดาษ หลังจากลงอินบ็อกซี่เสร็จแล้วนะเราก็มาลงกาวดำต่อเลยนะ เราลงพร้อมกันเลยนะทุกคลิปก็ลงอีม็อกซี่ก็จะต่อด้วยกาวดำเพื่อลงโคนกระดาษ แล้วก็ใช้มือกดหน่อยนะตามขอบ surround นะเพื่อให้มันติดสนิทกันลงเสร็จเราก็ลงต่อเลยนะต่อด้วยกาวดำอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อมาลงขอบทับนะครับขอบทับก็จะมี2แบบที่เพื่อนๆเห็นนะ จะมีแบบเป็นวงเดียวกับแบบเป็น4ชิ้นนะ ลงเสร็จก็ช่วงนี้ก็รออินบ็อกซี่แห้งนะ หลังจากอินบ็อกซี่แห้งแล้วนะก็ถึงขั้นตอนการลงหมวก เพราะว่าตัวนี้เราไม่ต้องไปชาร์จแล้วนะเพราะว่าแม่เหล็กผมชาร์จ มาตอนแรกแล้วถือว่ามือใหม่หัดทำลำโพงนะเดี๋ยวเราจะมาลงหมวกกันเลยนะตัวนี้ก็ จะใช้หมวกรุ่นใหม่นะเพิ่งเข้ามาใหม่เป็นทรงหยดน้ำนะทรงหยดน้ำ เราก็ใช้คัตเตอร์นะคัตเตอร์ ทำ mark ไว้เอานิ้วชี้กดที่แหลมๆนะแล้วก็ใช้นิ้วโป้งหมุนเฟรมนะ เพื่อ mark เส้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยกาวดำเวลาเราลงกาวดำนะต้องให้อยู่ใต้เส้นนะอยู่ใต้เส้นที่เรา mark ไว้ บางช่างไม่ถนัดนะมือใหม่ก็อาจจะเอากาวดำไปทา ที่ปีกหมวกก็ได้นะแล้วมาประกบ ตัวนี้เป็นหมวกทรงหยดน้ำนะครับเป็นหมวกทรงหยดน้ำ ก็จบขั้นตอนการประกอบลำโพงสำหรับคนงบน้อยผมจะให้ดูช่างนะ ดูหน้าช่างก่อนนะ นี่คือช่างดอยนะช่างดอย9นิ้วโอเคนะครับ